มาก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Viral Football นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนักเตะนั่นเองนะครับผม ที่ผมจะทำการสุ่มเนี่ยนะครับผมก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนะที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม ก็ผมมีตั๋วนะครับผมอยู่ 27 ใบนั่นเองนะครับผมนะก็จะสุ่มทีละ 10 ครั้งนะ 2 ครั้งนะครับนะก็มันถ้าเราสุ่มทีละ 10 ครั้งเนี่ยนะครับผมนะมันก็จะการันตีนักเตะ 80 บวกนั่นเองนะครับผมนะถ้าเราสุ่มทีละครั้งเนี่ยก็โอกาสที่ได้ 80 บวกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม จะเขียนรายละเอียดบอกนะครับผมนี่ครับอัตราการ drop นะครับ rate ที่จะออกนะครับผมนี่ 86 บวกนะครับ 0.62% โอ้โหแม่งยังไม่ถึง 1% เลยนะครับผม 83 ถึง 85 เนี่ยนะครับผมนะประมาณ 2.21% นะครับ 80 ถึง 82 เนี่ยนะครับผม 8.33% นะครับผม 75 ถึง 79 เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับผม 22% นะครับผม จุด36 นะครับ ก็ 0 นะครับผมถึง 74 นะครับผม stat เนี่ยจะประมาณ 74 แล้วกันนะครับ 66% เลยนะครับผมนะ ต่ำกว่า 74 เนี่ยนะครับผมเยอะโอ้โห ก็ในตู้นะดีสุดก็เป็นโรนัลโดนี่ครับผมนะมีแล้วก็ลองมาเป็นเมสซี่เลวานดอฟสกี้เนย์มาร์ มูฮัมเหม็ดซาลาห์เอ็มบัปเป้นะครับผมแถวบนนะครับผม มา อธิบายเยอะเกินไปแล้วมาสุ่มกันเลยดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวเราจะสุ่ม 7 ครั้งก่อนนะครับผมทีละใบก่อนนะครับผมนะ ไปกันเลยเดี๋ยวไปดูว่า มันจะมีโอกาสเนี่ยครับผมได้นักเตะ 80 หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหเดินออกมาเฉยๆนะครับผมนะเป็น GK นะครับถ้า stat 80 บวกขึ้นไปนะครับผมมันก็จะมี cutscene แบบเยอะกว่านี้นะครับผมที่ไม่ใช่การเดินออกมานั่นเองนะครับผม ไป โหผู้รักษาประตูมารัวๆเลยเฮ้ย 58 นี่ครับผมนี่ครับมันก็จะมีโอกาสได้ stat ที่น้อยเยอะนะครับผมไปสุ่มกันต่อเลย โอ้โห67 นะครับผม มาต่อเลย ถือว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟแล้วกันนะครับผมน้ำจิ้มไป 65 นะครับไปต่อเลย โอ้โหมีแต่ stat น้อยๆนะครับ70นี่ครับผมเป็นกองหลังนั่นเองนะครับ มาเหลืออีก2ครั้ง ไป โอ้โห63นะครับผมเฮ้ยขอแบบ80มาหน่อยได้ป่ะแบบเหมือนฟุกอะไรเงี้ย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย65นะครับผมมา อันนี้แหละของจริงแล้ว นะการันตี80บวกนะครับผมไปกันเลย ไป ขอมี cutscene หน่อยโอ้โหเดินออกมาเฉยๆอย่างนี้โอ้โห กูรู้สภาพเลย81ครับดีสุด เฮ้ย ผมไม่มีเลยนะครับดีสุดก็เป็น81นะครับผมโอ้โห อีก10ครั้งไป มาอันนี้ขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อยโอ้โห โอ้โหเลยครับโอ้โหเลยครับ โอ้โหและตัวนี้ผมมีแล้วด้วยนะผมมีอยู่นะครับผมถ้าเราสุ่มนักเตะไปเนี่ยแล้วก็มันมีเนี่ยมันมีข้างบนบอกมาเนี่ยนะครับผมเป็น2นะครับผมก็แสดงว่าเรามีอยู่1ตัวแล้วนะครับตัวนี้นะครับโอ้โห อะไรวะ แม่งการันตี80บวกอะหากูได้80กูได้81อะไรครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับผมมีนักเตะที่เราพอรู้จักหรือเปล่านะครับ โหยอันนี้70นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเป็นอะไหล่แล้วกันนะครับผมไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินแล้วกัน ก็รอบนี้นะครับผมที่เราได้ดีสุดนะครับผมก็เป็น80นะครับผมคารัสโกนั่นเองนะครับผมนะจาก แอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับผม มาก็อันนี้ ได้มาอีก1อันนะครับผมนะจากการล็อกอินนะครับผมนะก็การันตีนักเตะ86บวกเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับผม ขอนักเตะแมนซิตี้จากได้แมนซิตี้เดี๋ยวมันก็โอกาสมันก็ได้น้อยว่ะเอาใครก็ได้แบบขอตัวแบบโหดๆอะไรเงี้ย นะไปเลย เดินมา โหชุดสีดำไม่ใช่แมนซิตี้แล้วว่ะเฮ้ยใช่ชุดสีดำปะวะบาซ่าว่ะเฮ้ย ใครวะคุณอังเกโรว่ะเฮ้ยเอาครับ เอาครับเซอร์กิโอกูอังเกโรนะครับผมเอาเดี๋ยวครับ stat 86นะครับผมเอา พูดได้คำเดียวว่าเอาเลยนะครับผม